ต่อครับอยู่ในหมวดอะ ฝน <laughs> ง่ายเกิน มันง่ายเกินวะ เหมือนเผลอสปอยไปแล้วยังไงอย่างนั้นอ่ะ ไม่น่าเลย สปอยไปเต็มๆ จากนี้มาซัมบอกว่าอากาจังขึ้นจริงด้วยค่ะแล้วพี่ดิวจะโกหกทำไม แล้วพี่ดิวจะโกหกทำไม <laughs> มันพิมพ์ง่ายเห็นไหมมันพิมพ์ง่าย เพราะพี่ดิวพิมพ์เร็วมากนะครับปกติแล้วเนี่ย ก็เลยชอบพิมพ์แบบนั้นมันเร็วดี อันนี้ฝนนะครับ ฝนก็เริ่มต้นจากอะเหมือนกันแต่ลูกอมจะต่ำฝนจะสูงดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น อาเมะพูดตามพูดตาม อาเมะ ต้องเสียงสูงนะถ้าเพื่อนๆพูดเป็นอาเมะปุ๊บคนญี่ปุ่นจะมองไปเป็นลูกอมนะครับ อาเมะ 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 พิมพ์เหมือนกันเลย อาเมะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีคำถามใช่ไหมว่าอ้าวพี่ดิวแล้วถ้ามันอ่านว่าอาเมะ อาเมะเข้าใจแล้วว่าการออกเสียงเนี่ยมันไม่เหมือนกันเอ้าแล้ว เราจะอ่านรู้ได้ยังไงถูกปะตอนที่เราอ่านเนี่ยมันไม่ได้แยกแยะให้เรารู้นี่ว่า กรณีไหนเสียงสูงเสียงต่ำ คือ เพื่อนๆที่เรียนกับพี่ดิวก็น่าจะรู้ดีเนาะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีตัวคันจิ ซึ่งมันเป็นอักษรคังที่หยิบยืมมาจากจีนในยุคคังนะครับมันคืออักษรคังคาอืจิจิแปลว่าอักษร นะครับมันคืออักษรคังคังของจีนนะครับซึ่ง คนญี่ปุ่นเอามาเพื่อนิยามความหมายให้กับเสียง เช่นอาเมะอาเมะ ถ้าเขียนลงไปในกระดาษแล้วเนี่ย คนญี่ปุ่นงงครับว่าสรุปแล้วมันเป็นลูกอมหรือเป็นฝนกันแน่เขาก็เลยหยิบยืมภาษาจีนมา เดี๋ยวพี่ดิวจะเขียน เพื่อนๆให้ทายว่า สิ่งที่พี่ดิววาดอยู่นี้มันคือฝนหรือลูกอม มีหน้าต่างมีหน้าต่างมีหน้าต่าง แล้วก็ฝนตกใส่หน้าต่าง สปอยสุดๆนี่คือคันจิอะไร รู้ใช่ไหม มันคือฝน นะครับฝนก็คืออารมณ์ประมาณว่า ฝนตกใส่หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ปักธงอยู่ฝนตกใส่ธงอะไรประมาณนี้เนี่ย ทีนี้ต่อมาลูกอมครับ ลูกอมเนี่ยง่ายมากครับมันจะมีคนอยู่คนนึง มันมีคนอยู่คนนึงอันนี้คือคนแล้วก็หนึ่งนะคนอยู่คนนึงครับมีการปักป้าย มีการปักธงนะ ปักธงเป็นป้ายครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมุแล้วก็มีปาก ซึ่ง2ตัวนี้คือโต๊ะ มันจะมีโต๊ะแล้วก็มีคนหนึ่งคนปักป้ายอยู่นะครับ ก็คือ เป็นรถเข็นขายลูกอมสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือลูกอม ดังนั้นถ้าเขาเขียนตัวนี้เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ไอ้ตัวนี้คืออาเมะ ถ้าเขาเขียนตัวนี้เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ อันนี้คือ อาเมะ โอเคนะครับ แสดงว่าคีย์สูงคีย์ต่ำสำเนียงของญี่ปุ่นนั้น มันแฝงอยู่ในตัว คันจิครับ ถ้าเพื่อนๆเรียนรู้คันจิ เพื่อนๆรู้ว่ามันมีความหมายอะไร ถ้าเพื่อนๆเรียนรู้คันจิ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าคำศัพท์นี้ออกเสียงยังไงนะครับ แต่มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าคนญี่ปุ่น ไม่ใช่ทุกคนที่ออกเสียงภาคกลางถูกต้อง โอเคปะ คนญี่ปุ่นมันมีหลายภูมิภาคครับ มันก็จะเพี้ยนตามภูมิภาคไปนะครับ ดังนั้นคนญี่ปุ่นไม่ใช่ทุกๆคนจะพูดภาคกลางแบบเป๊ะ 100% ขนาดนั้น ดังนั้นคนต่างชาติอ่ะ หรือว่าคนไทยที่เรียนภาษาญี่ปุ่นอ่ะ คุณไม่จำเป็น ต้องคิดว่าฉันต้องสำเนียงเป๊ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้เป๊ะทุกคน โอเคปะ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียส ฝึกกับพี่ริวไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียนแบบสำเนียงพี่ริวไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆก็จะหน้าตาดีเหมือนพี่ริวเอง โอเค จบที่เรื่องเดิม เกือบจะมีสาระแล้วไหมล่ะ โอเคนะ ดังนั้น อาแมะ อาแมะ นะครับ ตามนั้นเลย ลิงไม่ต้องหัวเราะเลย <laughs> โอเคนะ เห็นภาพแล้วใช่ไหม ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นมันมีความน่าสนใจ มันมีความน่ารักนะครับ ถ้าเรียนรู้ไปเรื่อยๆ พี่ริวเชื่อว่าพี่ริวทำให้ทุกๆคนเนี่ยรักภาษาญี่ปุ่นได้แน่ๆ ไปต่อ